บินบิน
บิน
บิน ต้นแขนได้แข็งแรงอ้าว
อ่ะ
ทะเลกว้าง
กว้าง
ทะเล
ทะเลกว้าง
น้ำเย็นเย็น
น้ำเย็นเย็น
น้ำเย็น
เย็นเย็น
เรามองเห็น ปลามากมาย
ปลามากมาย
ฟ้ากว้างกว้าง
ฟ้ากว้างกว้าง
เมฆขาวใส
เมฆขาวใส
นกตัวใหญ่
นกตัวใหญ่ บินบินบิน
อ่ะอันนี้คุณไม่ทำนะทำเองนะทะเล
ทะเลกว้างกว้างทะเลกว้าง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 
น้
น้ำเย็นเย็น
อุ้ย
เรา
มองเห็น
ปลามากมาย ฟ้ากว้างกว้าง เมฆขาวใส นกตัวใหญ่ เอานกบินอีกบินเรื่อยๆบินเรื่อยๆยืดแขนสุดเลยนะ
บินบินบิน
เพลงที่สาม
เพลงที่สามแล้ว
แพ้จำเพลงสายรุ้งได้เปล่า
สายลุงสายลุงลูก
บางทีต้องจำไหม
สายสายโค้งโค้งให้สุดเลยนะ สายรุ้งสายโค้งโค้งไม่ใช่ตรงแต่เป็นโค้งโค้งเจ็ดสีสายโค้งโค้งรุ้งชอบมาเวลาฝนตกนิ้วเยอะๆเลยนะอันนี้
นิ้วฝนตก
รุ้งชอบมาเวลาฝนตก อ่ะอันนี้เปลี่ยนข้างข้างซ้ายบ้าง สายรุ้งสายโค้งโค้งไม่ใช่ตรงแต่เป็นโค้งโค้งเจ็ดสีสายโค้งโค้งรุ้งชอบมาเวลา
ฝนตก ฝนตก
อ่ะกลับไปขวาใหม่นะ สายรุ้งสายโค้งโค้งไม่ใช่ตรงแต่เป็นโค้งโค้งเจ็ดสีสายโค้งโค้งลุงชอบมาเวลาฝนตก เอามือซ้ายบ้างสายรุ้งสายโค้งโค้งไม่ใช่ตรงแต่เป็นโค้งโค้งเจ็ดสีสายโค้งโค้งรุ้งชอบมาเวลาฝนตก
เย้
สุดท้ายข้อมือคราวนี้ เอ๊ะทำท่านี้เหมือนเพลงอะไรเคยจำได้ปะ
เพลงอะไรลูกเพลงนี้
โนนใบไม้ นี่ใบไม้รอบตัวเรามีใบไม้
ถ้าตามคุณนัทหน่อย
โนนใบไม้ มีใบไม้พวกเราทำท่าใบไม้ โนนใบไม้ มีใบไม้รอบตัวเรามีใบไม้ โนนใบไม้ มีใบไม้พวกเราทำท่าใบไม้
ระวัง
สีเพลงคราวนี้ไม่ใช่เพลงแล้วยืดแขนออกมาเยอะๆก่อน
ยื่นแขน
พี่แบบยืดแขน
เยอะ
เร็วมายืดด้วย
เร็วเร็วเร็ว
ไว้ด้วยนะ
เร็วเร็วเร็ว
ไม่ยืดเดี๋ยวมาจะเพี้ยนแล้วนะ
ด้วยเหรอ
เออ ยืด
มังกรไม่มีมือสู้พัตเตอร์ไม่ได้
เดียวเดียวเดียว
ยืด
ใช่ใช่
ยืดแขนทำไม
ไปทางนู้นนะ
ยืดแขนคุณแม่ยืดแขน
เอากระดิ่งนิ้วก้อยอย่างเดียวนิ้วก้อยอย่างเดียว
นิ้วก้อยนิ้วก้อยนิ้วก้อย
ขยับนิ้วนางอย่างเดียวนิ้วนางอย่างเดียว
นิ้วนางอย่างเดียว
ยืดแขนให้สุดนะลูก
นิ้วกลาง
นิ้วกลางอย่างเดียว
นิ้วกลางอย่างเดียว
นิ้วกลาง
ไม่ทำยังตัวไม่ถูกอะ
ขยับนิ้วชี้อย่างเดียว
นิ้วชี้อย่างเดียว นิ้วชี้ นิ้วชี้อ๋อ
ขยับนิ้วโป้งอย่างเดียว
ยืด
เอาแขนลงเอาใหม่หนึ่งสองสามยืดไปใหม่ขยับนิ้วก้อยอย่างเดียว
นิ้วก้อย นิ้วก้อย
ก้อยแล้ว
ขยับนิ้วนางอย่างเดียว
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ค่ะ
ขยับนิ้วกลางอย่างเดียว
นิ้วกลางอย่างเดียว
นิ้วกลางนิ้วกลาง
โอ้ย
ขยับนิ้วชี้อย่างเดียว
นิ้วชี้อย่างเดียว
ขยับนิ้วโป้งอย่างเดียว
นิ้วโป้งอย่างเดียว
ขยับทุกนิ้วเลยทุกนิ้วเลยทุกนิ้วเลย
ไม่เป็นไร
เร็ว
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่แล้ว อันนี้มันทั้งตัวแล้ว
ตูดบอกพี่มาช่วยใช่ไหมตูดช่วยตูดช่วยตูดตูดหยุดเย็น
อ่ะมาแมงมุมก่อน
ทีมเล่น
แมงมุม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 แล้วตินนี่แมงมุมแล้วลูกแมงมุมแมงมุม
แมงมุมมามังกรมาแล้วแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นขึ้นสูง
จำที่โรงเรียนมา
เห็น
เห็นทำตามครูลูกไม่เหมือนกันทำตาม
สมสารเหลือทนแมงมุมขยับไปด้วยนะ
อ่ะ
แมงมุมลายตัวนั้น
นิ้วอะไรเงี้ยแล้วก็กลางมากที่สุด
ฉัน เห็นมันสมสารเหลือทน แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสาร
เขาเป็นเด็ก observe มั้ง
ตอนนี้เปลี่ยนแมงมุมเป็นโดเรมีบ้าง
ก็มี
โดโดโดเรมีมีมีเรโดเร
โดเรมอน
โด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 เรมีมีมีเรโดเรมีโดเอาละใครพร้อมจะสอบคนแรก
เฮ้ยเฮ้ย
แม่ได้ไหมคะ
เกี่ยว
สอบแม่ได้ไหมคะ